ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆ ในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อถนนเฉลิมเขตกันค่ะ ถนนเฉลิมเขต ในอดีต พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของโรงภาพยนตร์ชื่อดังนามว่า โรงภาพยนตร์เฉลิมเขต โดยที่มาของชื่อโรงภาพยนตร์เฉลิมเขต มาจากพระนามของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคล เป็นพระธิดาพระองค์เล็ก ในสมเด็จพระราชปิตุลา บรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมหลวงพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคล ทรงเสกสมรสกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคลทิคำพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ มีพระโอรสด้วยกัน3พระองค์คือ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคล ทรงเป็นราชนารีที่สนพระทัยด้านศิลปะการแสดงเป็นอย่างยิ่ง เมื่อสร้างโรงภาพยนตร์ในที่พระมรดก บริเวณเชิงสะพานยศเส จึงตั้งชื่อตามพระนามว่า โรงภาพยนตร์เฉลิมเขต ปัจจุบันที่ตั้งของโรงภาพยนตร์เฉลิมเขต ได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นตึกอาคารพาณิชย์ทั้งหมดแล้ว โดยทางราชการได้นำชื่อโรงภาพยนตร์มาตั้งเป็นชื่อเรียกถนน โดยแบ่งช่วงถนนเฉลิมเขตออกเป็น 4 เส้นทาง